ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีส่งมอบการซ่อมแซมบ้านและออกเยี่ยมผู้สูงอายุตามโครงการบ้านน่าอยู่ผู้สูงอายุผู้พิการสุขใจในพื้นที่อำเภอประจันตคามครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนายรณรงค์นครจินดาเป็นประธานส่งมอบการซ่อมแซมบ้านและออกเยี่ยมผู้สูงอายุตามโครงการบ้านน่าอยู่ผู้สูงอายุผู้พิการสุขใจเพื่อติดตามการซ่อมแซมบ้านและเยี่ยมผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากจนด้อยโอกาสที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลคำตโนดบ้านเนินสูงใต้หมู่สิบห้าบ้านโคกยายมนหมู่สี่ตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี โดยทางด้านของนางสาวพรพันธ์คำเพิ่มมูลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปราจีนบุรีกล่าวรายงานรายละเอียดของโครงการนางสาวจุฑามาศบัวเผื่อนในอำเภอประจันตคามพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำตโนดสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นำชุมชนอาสาสมัครพร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆร่วมในพิธีส่งมอบในพื้นที่ของอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีจำนวนสามสิบเอ็ดรายได้มอบป้ายบ้านและเครื่องอุปโภคบริโภคบางส่วนให้กับผู้แทนครัวเรือนเปราะบางจำนวนยี่สิบเก้ารายแล้วก็ลงพื้นที่มอบป้ายและเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้พิการอีกจำนวนสองรายครับ